เอ่ยบองบอกเคยหาใคร เนียงเนียงเอ๋ยบองบอกเคยหาใครเจอกันบ่ทันใดเนียงมาฝากใจสั้นบ่ สิฮู้จังใดว่าเนียงเป็นสาวชี
เรื่องร้องเพลงภาษาเขมรนี่ไม่เซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะคะเพราะรู้กันดีว่าอาเหลืองบริสุทธิ์ถนัดค่ะร้องเก่งเลยทีเดียวนะคะ คุ้นเคยกับภาษาเขมรนี่แหละ แถมยังมีเพลงดังที่ร้องเป็นภาษาเขมรจนคนไทยก็ร้องตามกันทั้งประเทศอย่างเพลงคืนลับฟ้าด้วยนะคะ แต่ที่เซอร์ไพรส์จริงๆ คือเพลงที่ฟังอยู่นี้ละค่ะ ถ้าใครเคยฟังจะคุ้น เอ๊ะทำนองคุ้นๆจังเลย นี่มันบองกะเหลาะของจินตลาพูนลาภหรือเปล่า เป็นการประพันธ์ของคุณสุรินทร์ภาคสิริอีกนะคะ ที่รอบนี้อาเหลืองบริสุทธิ์จัดมาให้แบบพิเศษพิเศษไปเลย เพราะว่ามีการเปลี่ยนเนื้อนะคะกับชื่อเพลงเป็นเนียงกระหม่อมด้วย จะได้ตรงความหมาย เพราะจริงๆต้นฉบับเนี่ยเขาพูดถึงหนุ่มๆ แต่พออาเหลืองมาร้องเองขอเปลี่ยนเนื้อหาให้เป็นพูดถึงหญิงสาว น่าจะเหมาะกว่าค่ะ
คำก็สวยสองคำก็สวย ถึงจะไม่รวยสวยผิดตรงไหน สาวสวยได้ฟังนั่งตกกันใจ ทำผิดอะไรไปโฆษณา ที่บ้าน
งานนี้มีไม่ยอมกันนะคะ แม่เพ็ญนภามุกดาบาศคนนี้เพลงเขมรก็ได้ ภาษาส่วยก็ยังเก่งด้วย เพราะเป็นภาษาถิ่นที่ครอบครัวพูดมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก็เลยจัดเต็มให้นะคะ มาทั้งเพลงดังภาษาส่วยกับเพลงเขมร ที่บางเพลงบอกเลยว่าร้องคล่องเป๊ะๆค่ะ อย่างเพ็ญนภาโมเฮยนะคะ มีความหมายเป็นการชวนเที่ยวอีสานใต้ แต่ว่าจะมีจังหวัดไหนบ้างที่แม่เพ็ญนภาจะชวนไปนะ คุณผู้ชมรอเฉลยในรายการเลย อะตอนนี้ลองไปฟังเสียงทั้งสองคนก่อนบอกเลยว่าดีใจมากนะคะ เพราะคนบ้านเดียวกันได้มาเจอกันแบบนี้ ได้ร้องเพลงร่วมกันจริงๆจังๆบนเวทีเป็นครั้งแรกด้วย ไปฟังเสียงทั้งสองท่านกันค่ะ
ดีใจมากเลยนะคะ ได้มามาเจอเจอได้เจอเจอพี่ชายที่น่ารักนี่คนบ้านเดียวกันนะคะเนี่ย
อา เค คืออำเภอปรางค์กู่
อำเภอเดียวกูอำเภอปรางกู
ปรางค์กู่
ปรางกู่นะฮะ
<chuckles> อาปรางค์กู่
ปรางกูจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อ่า
ซึ่งปกติสนิทคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยไหมครับ
อา
ตอนที่ยังเด็กๆเพลงพี่พี่เหลืองเขาดังมากเพลงอ่าอ่าคืนลับฟ้าอ่าคืนลับฟ้าดังมากเลยนะคะน้อยเองก็
อืม คืนลับฟ้า ช่วงช่วงนั้นเนาะอืม
ช่วงนั้น
ก็
อ่า
ก็เลยว่าเขมรนี้ก็พูดส่วยนะ บ้านของน้อยน่ะ
และ
เขาพูดส่วย
เอ่อพูดสวย
อา
พูดสวย สวัสดีนุไม่ซ้ำทรายสมให้ครับนะครับได้
แปลว่าอะไรฮะอันนี้
<chuckles>
<laughs> สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะ
อา อืม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน
ครับ
อ๋อเป็นภาษา
นะ
อา
ใช่
ส่วย
ถ้าเขมรถ้าเขมรก็สวัสดีแม่ออบองปะโอน
เป็นภาษาสวย
กรบ ๆ คะเนีย
นะ
แปลว่าอะไรฮะ
อา ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุก ๆ คน
เรามามองกันสองคน ดูโนน แนะดวงจันทร์
มองอะไร ไหนกัน ดูนั่น แน่ดวงเดือน
มีชื่อมือ
เวลาคนบ้านเดียวกันก็เจอกันก็จะคึกคักแบบนี้นะคะ จัดเพลงครูจัดเพลงคู่ให้เราด้วยค่ะ ร้องด้วยกันเป็นครั้งแรกเลยนะคะ มาเจอกันบอกเลยงานนี้ได้รู้ทั้งภาษาส่วยและภาษาเขมรเพิ่มเติมอย่างแน่นอนคุณผู้ชม จะต้องเงี่ยหูฟังกันเลยนะคะ บ่ายสามโมงสารพันลั่นทุ่งบางเขนพรุ่งนี้ค่ะ
ถามมาใหม่